โอเควันนี้ พามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้ำมันเครื่อง Shell Advanced Active 20W40 นะครับ เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่อง ตัวรองท็อปของทางค่าย Shell นะฮะ เราจะจับมันมายัดใส่กับ เครื่องยนต์ของ Honda ครับ เพื่อ ให้มันปกป้องเครื่องยนต์ ของเราให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใช้รถจักรยานยนต์ก็ สิ่งสำคัญ ที่สุดเลยนะ คือต้องตรวจเช็ค น้ำมันเครื่องครับ ประเภทรถจักรยานยนต์4จังหวะเนี่ยน้ำมันเครื่องสำคัญมากครับ ไม่ควรละเลยนะครับ วันนี้พามาถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับ ก็แนะนำถ่ายน้ำมันเครื่องก็ อย่าให้เกิน 2,000 กิโลเนี่ยจะดีมากเลยนะ ถ้ารถเข็มไมล์เราไม่เสียนะ ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นี่ถ่ายเลย จะดีมากครับ แล้วก็ วิธีเลือกน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็ต้องดูระยะไมล์เป็นหลักนะครับ หน้าไมล์เป็นหลัก ถ้ารถใหม่ๆเลยออกจากศูนย์เลยเนี่ยแนะนำให้ใช้ 10W30 แต่ถ้าวิ่งเกิน 30,000 กิโลไปแล้ว แนะนำให้ใช้เบอร์ 20W40 นะครับ ก็สามารถ search หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้นะ ผมก็คง ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะครับ เพราะว่าข้อมูลผมก็ ไม่ได้แน่น เพียงพอครับ จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆคือว่า รถใหม่ๆเนี่ย ออกมาจากศูนย์ใหม่ๆเลย วิ่งยังไม่ถึง 30,000 กิโลก็ให้ใช้เบอร์ 10W30 แต่ว่า รถที่เลย 30,000 กิโลนี่ เลย 30,000 กิโลขึ้นไปก็แนะนำเบอร์นี้นะ 20W40 คือเราจะเพิ่มความหนืด ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้มัน match กับ ความสึกหรอของลูกสูบแหวน กระบอกสูบ โอเคดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ เปลี่ยนถ่ายกัน จะได้ทนๆครับใช้งานทนๆ